สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้จินสิพามากิน วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเส้นเล็กนี่มีลูกชิ้นหมูก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูมื้อนี้หมูสด แล้วก็มีลูกชิ้นหมูนะจ๊ะนี่นี่ ลูกชิ้นหมูก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าไปกินกันเลย มีผักมีผักสลัดเดี๋ยวนี้สลัดคอสแล้วก็มี แคบหมูนะพี่น้องเนี่ย แคบหมูกินเอาไว้ตรงนี้แหละ นี่ มา ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูวันนี้ อืม กินปรุงมาแล้วนะจ๊ะ อืม นี่เลยวันนี้เส้นเล็กพี่น้องเอ๋ย นี่ ลูกชิ้นลูกชิ้นยั่วๆเลยจ้า เส้นเล็ก โอ้โห มาเด้อจ้ามากิน ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกน้ำกันเด้อจ้าแซ่บๆเลย โอ้โหนี่หมูหมูก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก วันนี้ไม่ใช่หมูตุ๋น หมูสด หมูสด เส้นเล็ก เหนียวนุ่มดี มาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกันเด้อ อืม สดร้อนๆ ป๊าดหมูคือชิ้นใหญ่แท้ กระเทียมเจียวเยอะๆ หอมมากพี่น้อง อืมลูกชิ้น หมูชิ้นใหญ่ๆเลย ป๊าด กินซื้อมาได้จ้ะก๋วยเตี๋ยวอ่ะ สดน้ำร้อนๆ ลูกชิ้น โล่งคอดีพี่น้องเอ๋ย แคบหมูกรอบๆเลย ผักสลัดคอส โอ้ยก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่เลยพี่น้องก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเส้นเล็ก น้ำตกหมูเส้นเล็กนะจ๊ะเนาะ อ่ะจินก็อิ่มแล้วนะจ๊ะจังใดจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ